สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง ของข้างในแพ็คมาแน่นหนานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน
พี่ไม่เข้าใจเลยไม่มีใครคุยกับลูกค้าสักคนเลยอีคุยก็ก้มหน้าแล้วก็พูดงึ้งๆงักๆแค่บอกให้เขาฟังเรื่องหัวชาร์จมันคือมันไม่มีอะไรยากเลยอ่ะ พี่งงเลยพูดกันไม่ได้สักคน ทำไมอ่ะ แล้วเวลาคุยกับลูกค้าก็หลบหน้าลูกค้า
ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน
ทำไมวะพอ
ตัวนี้มีตังค่าส่งกลับนะคะ ลูกค้าไม่ได้เขียนรายละเอียดอะไรมานะ
เวลาคุยกับลูกค้าก็มองหน้าลูกค้าดิ
ตัวนี้สีจอเพี้ยนหน้าจอแตกนะคะ
ไอ้อีทแม่งยิ่งมึนเลย
ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่ซิมมานะ ตัวนี้ชาร์จไฟเข้า 1.30
ที่หลังมีงานอะไร ให้คนอื่นทำ คุยกับลูกค้า
ตัวนี้เป็นสภาพรอบเครื่องนะคะ
ไม่มีใครคุยรู้เรื่องเลย พี่ข้องใจมากเลย พี่ดูกล้อง และเห็นคุยไม่รู้เรื่อง ก็เลยส่งให้ว่าต้องพูดอะไรพอส่งให้ปุ๊บแม่งก็พูดไม่รู้เรื่องอีก มันมีอะไรยากอีก
โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเป็นจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่
ลูกค้าเอาสายชาร์จกับหัวชาร์จวางไว้ เขาอุตส่าห์บอกว่าเขาใช้อันนี้อยู่แล้วมันชาร์จไม่เข้า
Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ
ไม่มีใครหยิบดูเลยหัวชาร์จอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ